ได้บ่ยายหลอง ถุงน้ำเจ้านี่ก็บ่
อืม
อันนั้นอยู่เด็ดมันบ่ตายหลายเด้ตัวนี้
เอาไปหมกบ่
ถุงน้ำเจ้าน่ะ
แม่นอยู่วางข้างล่างเนาะ
เนาะ
พันเขาเจ้า
เขียนมีห้าสิบมีร้อยจ้าเลือกได้เลย
โอ้ยได้หลายหนึ่ง เนาะ จักแล้ว อุ้ยกบกบมึงเว้ย
ลบร้อยเศร้าจ้า
หาสิบบ่หลายเด้อบ่แกง
บ่เลี้ยงดอก
ตัวนี้หาสิบแกงดอกหลายเด้
บ่เลี้ยงแม่เขียนหน่อย ทอน
แล้วพันลาวเนาะเอามาแต่ลาว
สาวทอนแปด
เขียดหน่อยฟังลาวเพิ่นเขียดหน่อยขี่เรือเอาถุงน้ำเหล้านั่นก็คืออันนั้นอยู่ปลาลองน่ะ นี่ตัวเราจับนี่ก็คืองาม
โอ้มีแต่เขียดหน่อย
ถุงละร้อยถุงใหญ่
เออ ตั้งไว้
ร้อยเดียวจ้ะพ่อ
อ่ะตั้งไว้ให้
แต่ว่าเด็ก ไม่มองนี่แหละเด็กขาย
เขียนหน่อยร้อยหนึ่งก็หาสิบบาท ห้านะสิบบาทห้า ห้าสิบบาทจ้ะ
อ่ะ
อีหยังก็หันเฮ็ดบ่หัน
อร่อยเนาะ
เฮ็ดบ่หัน
หาสิบหาสิบมันหน่อยๆนึงเด้หัน
ถุงจักบาทล่ะค่ะ
เขียนร้อยเดียวจ้ะ
ถุงละร้อย
เฮ็ดไหม
เพชรบ้านเฮา บ้านเฮา เบิ่งข่อยสา
ถุงเท่าใดก็เฮ็ดเพิ่นว่านั่น
เพิ่นคือว่า
เพชรสี่สิบกับร้อยจ้ะแล้วก็ร้อยแปดสิบ ห้าข่อยสา
ขีดละขีดขีดละเศร้า
เพิ่นคือว่าเฮ็ดบ้านเฮาเพิ่นคือว่า
เฮ็ดมาแต่ฟังนั่น
แปดร้อยเก้า
เป็นผู้ก็ได้ขายดีเนาะ ผู้ก็มาพะแต่ฟังนั่นคือกันบ่จัก
ผู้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 อยู่อยู่บ้านเดียวก็
อ่าฮะ
อยู่บ้านพระเจ้านี่ผู้
มักถุงเดียวกันยายร้องก็ได้
ร้อยเดียวค่ะ
ยายร้องก็จะมักถุงเดียวกัน โอ้ย อ่า แต่บักหลายถุงก็ยังมามักถุงเดียว
ขายน้ำก็บ่ทันเนาะนาง
อืม เป็นวุ่นๆอยู่
ถุงละร้อยก็มี
ถุงละโล
ถุงละห้าสิบ
ถุงละห้าสิบเด้นี่
เออถุงใหญ่ร้อยเจ้าไปเบิดแล้วถุงใหญ่
อืม
อ่ะคุณไหล
นี่ร้อยน้ำเจ้านี่
แม่นแม่ลอย
อืม น้ำเด้ถุงละร้อย
อืม อืม
ครับ ถุงหน่อยถุงห้าสิบบาทเอาไปแกง
กบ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 
โอ้ยกบกบ
กบมาตะออกอ่ะ นี่ล่ะมานี่ไม่หยังแม่นี่ นี่นางมานี่นี่
กบกบ
ตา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 
เอามานี่เอามานี่
ขอบคุณค่ะ
กบ <laughs> เอาแม่ยายเหรอ เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย เจ้าเดียวมาเอาหลายเลยเนาะ
แต่กำลังมานี่เฮ็ด เบิ่งถุงให้แน่เฮ็ดให้แน่ครับ
เขียดแต่ขายดีดีมองนี่ ใครก็เอา ที่หยังกันผู้นั้นคือเอาหลายแท้ เนาะ
เอาลองหล่นอ่ะ
อุ้ยไปหมก
อุ้ยมันลอยบ่หัน
ตัวนี้ห้าสิบ
ตัวนั้นลอยบ่หัน
อืมตัวนี้ห้าสิบบาท
เอาถุงใส่ในหัน
มันตายเนาะ
เออเอาเลือกถุงมันงามเนี่ย นี่ตัวน้ำเหล้านั่นคืองามแท้นี่นี่ ลองนี่
งามเลยจะได้เป็นเอา
เอากับมันมีถุงเดียวจำบ่
ใส่
นั่นนี่เบิ่งถุงพุ่นเขาเขียดอีหยังเขียดนั่น
เอียง เหยื่อติล่ะ
มันกัดสิงามถุงเดียวจำบ่เนาะ
เออนั่นนี่ถุงน่ะ
อืม
ถุงละร้อยเลยติ
อืมถุงละร้อย
ก็สิ พอๆกันนี่แหละ
อุ้ยเราจะไปหาจังใดเนาะ
โอ้ยเขาจะหาอะไร
ร้อยหนึ่งบักหลายหนึ่งเลย
อืมร้อยหนึ่ง
อีหลาถุงอ่ะนาง นางเอาถุงใส่เพิ่นนี่
ตายอยู่บ่จริง
อืม
บ่อยากคนไหนดอกหมูคนนะ